ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็พบกันแล้วนะครับกับเช้านี้นะครับ ก็เช้านี้ผมได้ไปดูลั่นมาแล้วนะครับผม หน้าวันนอกลาวครับคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมขอแยกลั่นก่อนนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวแยกลั่นก่อนนะครับแยกลั่นที่มีปลาไหลติดนะครับ สุดยอดเลยครับผม ติดถูกกระบอกเลยครับเกือบถูกกระบอกเลย โอเคครับ ฝั่งนี้นะ ครับทุกคนครับ ก็ฝั่งนี้นะครับไอ้ที่ว่าที่อยู่ข้าง ทั้งเนี่ยครับเป็นที่ว่าปลาไหลติดนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับคลิปนี้เพราะว่าเห็น ทำคลิปดักปลาไหลมาหลายคลิปแล้วครับซึ่งก็เลยเห็นว่ามันได้มาก็เลยถ่ายทุกคนได้ดูแล้วครับผม ไปครับมาแลกกันเลยว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ไม่ตายนะครับ ถ่ายยาวๆไปเลย อู้เห็นไหมกด ต้อง สองตัวเลย สองตัวหลายๆครับ เห็นชัดปะ เห็นใช่ไหม เห็นไหม มองเห็นใช่ไหม ใหญ่จริงๆ เห็นไหม ใหญ่จริงๆตัวนี้ใหญ่จริงๆ อันนี้ข้าไปอยู่สองตัวแล้ว ต้องทอดลิ้นนะครับมันเข้าไปอยู่สองตัวนะ ทอดง่า ตายทั้งคู่เลย มันเข้าไปอยู่สองตัวตายทั้งคู่เลยครับผม แต่ว่าตัวที่ตายนี่ก็ เพิ่งตายนะยังทำกับข้าวได้ครับผม นี่ยังเป็น สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้วยังเป็นนะ ลูกนี้นักแล้วครับ สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว กระบอกสุดท้ายครับ หมดแล้วครับผม ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ปลาไหลของเราคลิปนี้นะครับได้ไล่ตัวแล้วครับผม ไล่โลเลยครับผมน่าจะประมาณ6 โลน่าจะได้ครับผมเพราะตัวใหญ่ๆนะรวมตัวตายด้วยนะครับ ตายประมาณโลงได้ครับผมตายประมาณ3 ตัวครับ โอ้ยสมาชิกครับผม มาคอยแล่ปลาไหลนะ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมเอาปลาไหลข้างก่อนนะครับ ตัวที่เป็นข้างนะครับตัวที่ตายก็เดี๋ยวได้ ไว้ทำกับข้าวได้ครับผม ครับทุกคนครับก็คลิปนี้ก็ พามาดูปลาไหลแล้วนะครับนะ ก็ตอนไปดูก็ผมคิดว่าไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ว่าเห็นว่าได้มาก็เลยถ่ายทุกคนในดูแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องคืนถิ่นวิถีใต้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ชมปลาไหลตอนที่ได้มากๆนะครับ กับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม แยกตัวที่ตายออกนะครับ ตาย4 ตัวครับผมตาย4 ตัว ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ